สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็นำนะครับตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Ford เราเลยนะครับตัวนี้ Next Gen XLS นะครับตัวนี้เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับอยู่ที่ 879,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของเจ้า XLS สีดำคันนี้กันดีกว่าว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวอั๋นแนะนำเลยนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับแปลกหน้าแปลกตาไปเลยนะครับตัวนี้นะครับกันชนหน้านะครับเราได้เปลี่ยนนะครับใส่กันชนหน้านะครับถอดกันชนหน้าเดิมออกใส่ชุดแต่งนะครับที่เป็นชุดหน้า F22 นะครับตัวนี้นะครับกันชนด้านหน้าเนี่ยเราถอดออกหมดเลยนะครับตัวกันชนก็จะเป็นสีดำเงานะครับตัดกับด้านล่างนะครับตัวนี้ที่เป็นแข้งด้านล่างที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสำหรับด้านบนนะครับตัวกระจังหน้าเราได้ถอดกระจังหน้าเดิมออกนะครับตัวนี้นะครับเราใส่กระจังหน้าที่เป็นทรงตัว Raptor เลยนะครับตัวนี้นะครับก็สเกลตัวนี้นะครับเท่ากับตัวของ Raptor เลยนะครับมาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร FORD นะครับตัวนี้นะครับตัวอักษรสีดำขอบตัวอักษรสีแดง ด้านบนมีไฟ LED นะครับ3จุดด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็ทำให้ตัวรถของเราดูเหมือนกับว่าใหญ่ขึ้นนะครับดูแกร่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับไฟหน้านะครับตัว XLS เนี่ยนะครับโคมไฟเขาเป็นแบบ LED ให้แล้วนะครับมาพร้อมกับโคมแบบ Multi Reflector นะครับตัวเส้น Daytime ไฟส่องสว่างเวลากลางวันเนี่ยนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์เป็นรูป C-Clamp นะครับตัวนี้เอกลักษณ์ของ Next Gen เราเลยนะครับมาพร้อมกับในส่วนของครอบไฟหน้านะครับทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ และจุดต่อมานะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับเราได้ใส่ในส่วนของคิ้วล้อนะครับตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะครับเป็นขนาด 5.5 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นชุดต่อเนื่องจากตัวชุด F22 เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กเดิมๆนะครับตัว XLS ของเรานะครับล้อแม็กของเรานะครับเป็นล้อแม็กขอบ 17 คันนี้เราได้อัปเกรดนะครับเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ 20 นิ้วนะครับตัวนี้สเปคยางนะครับตัวนี้เป็นยางของ Lenso Tire นะครับเป็นยาง RT นะครับตัวนี้นะครับสเปคยางอยู่ที่ 33คูณ12.5 นะครับ R20 นะครับตัวยาง RT เนี่ยดอกยางเขาก็จะใหญ่กว่าตัว AT นะครับแต่ก็ยังไม่เท่ากับตัวที่เป็นยาง MT ที่เป็น mud terrain นะครับตัวนี้ก็ด้านในส่วนของช่วงล่างนะครับเรามีการอัปเกรดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปีกนกนะครับตัวนี้เป็นของโย่งนะครับที่เป็นตัวสีแดงเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวลูกหมากกันโคลงเราก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็มีการนะครับเก็บงานในส่วนของปาดซุ้มหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของบังโคลนหลังนะครับเพื่อที่ว่าเวลาลูกค้าใช้งานก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับเลี้ยวแล้วก็ไม่ติดในส่วนของด้านหน้า แล้วก็ตัวด้านหลังของบังโคลนเลยนะครับเรียกว่าใช้ขับขี่ได้ปกติเลยนะครับแก้มด้านข้างก็บอกว่าเครื่องยนต์ของเราตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะครับ170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับกระจกมองข้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างด้วย ปรับเลนแบบไฟฟ้าก็ได้ด้วยนะครับ กันสาดนะครับอันติดให้ทั้ง 4 จุดนะครับฟิล์มรอบคันเป็นฟิล์มเกรดเซรามิกรับประกันให้ยาวนานถึง 10 ปีด้วยกันนะครับรองเบ้ามือกันรอยนะครับแล้วก็ในส่วนของบันไดนะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานอีกเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อด้านท้ายนะครับแล้วก็เนี่ยครับพื้นที่นะครับเวลาเรายกพอรถเรายกแล้วนะครับตัวนี้ยก 2 นิ้วหน้า 2 หลัง 2 นะครับก็ทำให้พื้นที่นะครับระหว่างตัวซุ้มล้อเนี่ยมันก็มีมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวรถก็ดูสูงขึ้นนะครับดูแกร่งขึ้นดูเหมือนจะเป็นบิ๊กฟุตเลยนะครับตัวนี้ครับก็เป็นแบบออฟโรดเลยนะครับ บันไดเหยียบขึ้นด้านข้างนะครับก็มีมาให้แล้วสำหรับรุ่น XLS นะครับ roll bar เหล็ก Outlander นะครับตัวนี้ตัว GT ตรงรุ่นเลยนะครับแข็งแรงทนทานนะครับใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ด้านท้ายนะครับของตัวรถคันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของกาบปิดฝาท้ายนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มก็ทำให้ท้ายของเราดูโดดเด่นนะครับตัวกาบท้ายเนี่ยเป็นฟอนต์ตัวอักษร FORD ตัวอักษรสีดำขอบตัวอักษรสีแดงนะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ Ford นะครับแล้วก็กล้องมองหลังเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับภาพก็จะไปขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับรวมถึงกันชนท้ายเดิมๆนะครับของตัวรุ่น XLS นะครับกันชนท้ายของเขานะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับรุ่น XLS ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่นะครับภายในของตอนกระบะของเรากันนะครับเนี่ยครับพื้นที่ของตัว4ประตูของเรานั่งก็ได้บรรทุกก็ดีนะครับตัวนี้นะครับเราขยายฐานล้อทำให้บรรทุกได้มากขึ้นนะครับรองรับการบรรทุก 1.3 ตันนะครับด้านท้ายก็จะมีไม้บรรทัดให้ปากกาจับชิ้นงานตัว liner นะครับลอนเขาก็เป็นแบบเรียบเวลาเรานั่งนะครับก็ไม่เจ็บก้นด้วยนะครับที่สำคัญสามารถวางไม้พาเลทขนาดมาตรฐานอุตสาหกรรมได้เลยนะครับคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ 4 ประตูนะครับ XLS เนี่ยทำออกมาทดแทนรุ่น XLT นะครับด้วยราคาของเขา 879,000 บาท ลูกค้าก็สามารถได้ 4 ประตูที่เป็นเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานแล้วนะครับของเราตัว XLS เราก็มีให้เลือกทั้งกระบะแคปและก็ 4 ประตูนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนการตกแต่งแบบไหน อยากได้แบบนี้ทักแคปวิดีโอเข้ามาหาอันนะครับอันจะแนะนำการออกรถการตกแต่งรวมถึงเรื่องไฟแนนซ์นะครับอันมีทีมผู้เชี่ยวชาญทำให้เคสลูกค้าผ่านง่ายและที่สำคัญอันนำรถหล่อๆแบบนี้ไปส่งมอบให้ถึงที่หน้าบ้านหรือที่ทำงานนะครับได้ทุกที่ทั่วประเทศเลยสำหรับคลิปนี้อันจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปว่าอันจะรีวิวรถฟอร์ดรุ่นไหนสีไหนกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ